คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งบนนะครับ มีดวงดาวสามดวงกำกับนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนปีหกสี่นะครับสถิติเข้าต่อเนื่องครับจาก ยี่สิบสองงวดเป็นยี่สิบสามงวดครับ ยี่สิบสามงวดครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดนะครับ กดติดตามก็จะเห็นในทุกสูตรนะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการคำนวณแบบย่นย่อกันนิดนึงแล้วกันนะครับ หนึ่งมิถุนายนครับ ออก สองเก้าสอง เก้า เจ็ดสอง สองตัวล่างออก สี่ห้า นะครับ เรามาดูนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยสองตัวล่างนะครับ ก็เป็น เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็คือหนึ่งบวกด้วยสี่ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ได้ผลรวมเป็นสิบนะ ทดไว้ สิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดเศษแปด แปดบวกหกคงที่เป็นสิบสี่เศษสี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหกคงที่เป็นสิบห้าเศษห้า ได้แปด สี่เก้าห้า แปดสี่เก้าห้าครับ สิบหกมิถุนายนครับ ออก หกเก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง สองตัวล่างออกหนึ่งเจ็ดใช่ไหมครับ เลขแปดครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เห็นไหมครับ สิบหกมิถุนายนครับ สิบหกมิถุนายนนะครับ คำนวณในส่วนของวิ่งบนได้ สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง ครับ สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง นะ เรามาดูครับ ดูไปแบบย่อๆให้ สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง ครับ เลขห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขหนึ่งเข้ามาหลักสิบครับ ต่อมาครับ หนึ่งกรกฎาคม คำนวณในส่วนของวิ่งบนได้ สองแปดสามเก้า สองแปดสามเก้า ครับ เรามาดู วิ่งบนได้ สองแปดสามเก้า นะครับ สิบหกกรกฎาคมออก เจ็ดสองห้า เจ็ดสองห้า เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกรกฎาคม หกห้า สิบหกกรกฎาคม หกห้า นะครับ อ่ะ หกสี่ นะครับ คำนวณวิ่งบนได้ หนึ่งเจ็ดสองแปด หนึ่งเจ็ดสองแปด นะครับ หนึ่งสิงหาคมครับ ออก เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งศูนย์ สองหกหนึ่ง นะครับ เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วย แล้วเลขหกเข้ามาหลักสิบ เข้า อ่า เข้ามาครบเลยนี่ สอง อ่าไม่ใช่เลขสองเข้ามาหลักร้อยขออภัยเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วย นะครับต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมครับคำนวณวิ่งบนได้หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองแปด หนึ่งเจ็ดสองแปดครับเรามาดูหนึ่งเจ็ดสองแปด หนึ่งเจ็ดสองแปดครับเลขเจ็ดนะครับเข้ามาตำแหน่งของ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ครับคำนวณในส่วนของ ดูนะครับห้า สามสิบห้าคือห้าบวกด้วยสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบได้ผลรวมเป็น ห้า สามแล้วก็ห้า สามสิบห้าคือห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับอันนี้ได้สิบนะ โอเค สิบบวกแปดเป็นสิบแปดเศษแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่เศษสี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าเศษห้าได้แปดสี่เก้าห้า แปดสี่เก้าห้าหนึ่งกันยายนหกสี่ครับ ออก หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้า สองตัวล่างออกเจ็ดเก้านะครับเลขสี่เข้ามาหลักร้อยครับเลขห้าเข้ามาหลักหน่วยเข้ามาสองตำแหน่งเลย นะครับต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ห้าหนึ่งหกสอง ห้าหนึ่งหกสอง สิบหกกันยายนหกสี่ออกเก้าสามห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้า เก้าสามห้าเลขห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับคำนวณวิ่งบนออกมาได้หกสองเจ็ดสาม หกสองเจ็ดสามนะเราดูตามนะ หนึ่งตุลาคมหกสี่ออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวล่างแปดสามนะครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งตัวหนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ศูนย์สองเจ็ดสาม ศูนย์สองเจ็ดสามใช่ไหมศูนย์สองเจ็ดสาม สิบหกตุลาคมหกสี่ออก สามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างออกสามแปด นะครับ เลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งเลขสามเข้ามาด้วยหลักร้อย เลขสองเข้ามาครบนี่เข้ามาครบเลยสามตัวรางวัลที่หนึ่ง สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ศูนย์หกหนึ่งเจ็ด ศูนย์หกหนึ่งเจ็ด ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดนะเราเอามาดู ศูนย์หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งพฤศจิกายนออกอะไรออก ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้า นะครับเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยเลขสุดเข้ามาหลักร้อยเข้ามาสองตำแหน่งเลย หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้หนึ่งเจ็ดสองแปด หนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับเราดู สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ด นะครับ เจ็ดหกหนึ่งเลขเจ็ด เข้ามาหลักร้อยเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยนะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้แปดสี่เก้าห้า แปดสี่ แปดสี่เก้าห้านะครับเลขแปด เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเลขห้าเข้ามาหลักสิบเข้ามาสองตัวบนสองตำแหน่งแล้วครับ ดูการเดินของมันนะ หนึ่งธันวาคมหกสี่ หนึ่งธันวาคมหกสี่ออก ศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสอง นะครับเลขแปด เข้ามาหลักหน่วยเลขห้าเข้ามา หลักสิบละเข้ามาสองตัวบนนี้แล้วนะครับดูลักษณะการเดินของมันนะ หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สามเก้าสี่ศูนย์ สามเก้าสี่ศูนย์ สามเก้าสี่ศูนย์เรามาดูหนึ่งสิบหกธันวาคมออก หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม เลขสามเข้ามาหลักสิบครับ นะครับนี่เข้ามาหนึ่งต่อหนึ่ง สิบหกธันวาคมหกสี่ เดี๋ยวคำนวณวิ่งบนได้อะไร อ่ะลองหยุดคำนวณในส่วนของวันนี้ดูนะ สาม สาม เก้า เก้าบวกด้วยแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบ ยี่สิบทดไว้เห็นไหมยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใช่ไหมใส่สี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหกคงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ได้ แปด สี่ เก้า ห้าจริงไหมอ่ะลองคำนวณด้วยนะครับคำนวณตามผมเลยนะ แปด สี่ เก้า ห้าครับสามสิบธันวาคมหกสี่ออก แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด ส่วนตัวล่างสาม หก นะครับ เลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งที่เห็นที่เห็นบ่อยๆคือหลักหน่วยจะเข้ามาบ่อยเนาะ ต่อมาครับเลขอะไรเอ่ยอ่าเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยใช่ไหมต่อมาสามสิบธันวาคมหกสี่ ดูลักษณะการเดินนะ หก สามสิบแปดก็คือแปดบวกด้วยสาม แปด เก้า สามสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด หก สามสิบแปด สิบแปดบวกสาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่ง บวกหกเป็นเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ดโอเคนะครับใส่เจ็ด เจ็ดบวกแปดนำค่าหลังมาบวกนะครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่ง บวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สองได้ห้าหนึ่งหกสองนะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับออกแปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า สองตารางออกแปดออกเก้า สอง นะครับเลขห้าเข้ามาหลักสิบครับรางวัลที่หนึ่ง เลขหนึ่งเข้ามาหลักร้อย สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับเรามาดู ห้า สามสิบห้าคือห้าบวกเก้าบวกด้วยสองได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบหกไหม สิบหกบวกแปดครับสิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหกคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหกคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเรามาดู ออก เก้า สี่ สี่ สาม ศูนย์ แปด สองตัวละออกสามศูนย์นะครับเลขศูนย์เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าละครับเรามาดู ศูนย์คูณสามได้ศูนย์บวกด้วย สามได้สาม สามบวกศูนย์ได้สามได้ผลรวมเป็นสามนะ สามบวกแปดครับสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหกเป็นแปดได้หนึ่งเจ็ดสองแปด นะครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์ เก้า แปด ห้า เจ็ด เก้า สองตัวละห้าเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าเรามาดู เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดก็คือเจ็ดบวกห้าเป็น สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็น สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้าใส่เก้านะครับสิบเก้า สิบเก้าบวกแปด อ่ะสิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกห้าคงที่เป็น สามบวกห้าคงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ได้เจ็ดสามแปดสี่ เจ็ดสามแปดสี่รู้สึกไหมว่านี้มันหลุดเป็นครั้งแรกนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ออกศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สองล่างศูนย์ เจ็ดนะครับ ไม่พบนะครับ โอเคคำนวณต่อเลย ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดได้ผลรวมเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็น สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง ได้ห้าหนึ่งหกสองนะครับห้าหนึ่งหกสองเรามาดู สิบหกมีนาคมครับออก แปดหกเจ็ดใช่ป่ะแปดหกเจ็ดเลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง ต่อมาครับสิบหกมีนาคมหกห้าเรามาดู หก สามสิบแปดก็คือแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้ผลรวมสิบเอ็ดนะสิบเอ็ดบวกแปดเป็น สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นหกได้เก้าห้าศูนย์หก หนึ่งเมษายนหกห้าครับออกเก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เลขหกเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเห็นไหม ต่อมาหนึ่งเมษายนหกห้าครับ หนึ่งคูณสามได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ได้ผลรวมเป็นสี่นะใส่สี่ละ สี่ สี่ สี่บวกแปดครับ เป็น สี่บวกแปดเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหกเป็นแปดใส่แปด แปดบวกห้า แปดบวกห้า แปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหกเป็นเก้าใส่เก้าได้สองแปดสามเก้านะครับ สิบหกเมษายนครับออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างออกห้าแปด นะครับ เก้าหนึ่งเก้าเลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย นะครับ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับแล้วก็หลักหน่วยด้วยสองตำแหน่งเลยนะครับ สิบหกเมษายนหกห้าครับเรามาดูกันต่อว่ามันเดินยังไง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ก็คือเจ็ดใช่ไหมเจ็ดบวกด้วย ห้า ห้าแล้วก็บวกด้วยแปด เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบไหม อ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปด ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปดนะใส่ แปดบวกหก แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ใส่สี่ไหม อ่ะใส่สี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้า บวกหก เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ห้าโอเคได้เลขวิ่งแล้วครับ สองพฤษภาคมหกห้าครับออกหกห้าแปดหกสี่สอง สองตัวล่างออกศูนย์เก้า นะครับ หกห้าแปดหกสี่สองเลขสี่ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับต่อมาครับต่อมา สองพฤษภาคมหกห้า หกห้าแปดหกสี่สอง สองตัวล่างศูนย์เก้า หกคูณสามเท่ากับสิบแปดก็คือแปดบวกด้วย ศูนย์ได้แปด แปด บวกเก้า เก้าบวกแปดเป็น สิบเจ็ดป่ะครับ สิบเจ็ดบวกแปดครับสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกห้าคงที่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง สิบหกพฤษภาคมครับ ออกหนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หกนะครับ เลขหนึ่งเข้ามาหลักสิบ เลขสองเข้ามาหลักหน่วยนะครับ เข้ามาสองตำแหน่งเลยเห็นไหม สิบหกพฤษภาคมครับ ศูนย์คูณสามก็คือบวกด้วยศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วยหก เป็นหกบวกศูนย์ได้หก หกบวก หกได้ผลรวมเป็นหก นะครับ หก หกบวกแปด สักครู่ครับ หกบวกแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบสี่ สิบสี่ ใส่สี่นะครับ ใส่ค่าหลังคือเลขสี่ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง นะครับ เรียบร้อย อันนี้เป็นสูตรของวิ่งบนนะครับ ดวงดาวสองดวงกำกับ สถิติยี่สิบสามงวดลบหนึ่งนะครับ ล่าสุดเข้าไม่ได้หลุดนะ กดติดตามมาเห็นทุกสูตรเลย อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ